ใครเคยเป็นพ่องก่อเจ้า ตี้ว่ากิ๋นนมโค หรืองูโยเกิร์ต หรือว่ากาแฟลาเต้ แล้วมันฮู้สึกว่าใค่ตด ตดทั้งวันนะ เภสัชเฌอเอมเป๋นหนึ่งในบุคคลเหล่านั้นนะคะ แล้ววันนี้ไปกิ๋นพิซซ่ามาตวยเจ้า พิซซ่าหน้าชีส ขอบชีส คือชีสแบบเต็มๆ นะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ฮู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันหยังมาฮู้สึกว่าต๊องป่องๆ นักกว่าทุกที แล้วก็ตดมันมากเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยเลยไปหาความฮู้มาหื้อเพื่อนๆ พี่ๆ เลย แล้วคิดว่าต้องมีใผสักคนนะในนี้นะ ตี้เป๋นเหมือนกับเภสัชเฌอเอมอะ คือกิ๋นนมโคแล้วมันฮู้สึกว่าจะไปถ่ายต๊องอะ นะ เจ้า เภสัชเฌอเอมจะบอกหื้อนะว่าอาก๋านจะเอี้ยมันเป๋นผลข้างเคียงจากก๋านตี้ว่าเฮาบ่สามารถย่อยน้ำต๋าลแลคโตสได้ดีนะคะทุกคน อาก๋านนี้เกิดกับใผพ่อง บอกเลยว่ามันบ่เลือกคนเจ้าทุกคน เกิดได้ทุกคน บ่ว่าละอ่อน บ่ว่าคนใหญ่ ละอ่อนเด็กทารกเนี่ยค่ะทุกคน บางคนก็เป๋นนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กทารกเนี่ย เขาจะมีเอนไซม์ตี้ใจ๊ในก๋านย่อยน้ำต๋าลแลคโตสนักนะคะทุกคน ฉะนั้นละอ่อนเนี่ย ละอ่อนเด็กทารกก็เลยกิ๋นนมแม่ได้ ฮะ นมแม่กะเยียะหื้อละอ่อนอืดต๊องแน่นต๊องได้กะ ใช่ค่ะทุกคน เพราะว่าหยังล่ะคะทุกคน เด็กบางคนเนี่ยค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับก๋านย่อยน้ำต๋าลแลคโตสเหมือนผู้ใหญ่ พอมีก๋านย่อยน้ำต๋าลแลคโตสได้บ่ดีนะคะทุกคน เขาก็จะอืดๆ แน่นๆ เด็กบางคนก็จะต้องไปกิ๋นนมแบบอื่นแทนนะคะ ในนมแม่นะคะ จะมีน้ำต๋าลแลคโตสอยู่ตี้ประมาณ 7% แต่ถ้าเป๋นนมอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่น นมแพะ นมแกะ นมอูฐเนี่ย มันจะมีน้ำต๋าลอยู่แค่ 4% นะคะทุกคน ฉะนั้นเด็กตี้กิ๋นนมแม่บ่ได้นะคะทุกคน เขาก็เลยจะต้องมากิ๋นนมแพะแตนนะเจ้าเนาะ หรือว่ากิ๋นนมอะหยังก็ได้ตี้เขาเขียนไว้เลยว่า คือแลคโตสฟรีอะ มันก็จะเยียะหื้อเด็กนะคะ สบายท้องมากกว่าเดิมนะคะทุกคน อาก๋านเนี่ยฮ้องว่าเป๋นก๋านแพ้ก่อ บอกเลยว่าบ่ใจ้ก๋านแพ้ค่ะ เป๋นผลข้างเคียงของก๋านกิ๋นผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ต้องใจ๊กำว่าผลิตภัณฑ์นะคะทุกคน เพราะว่าหยัง บางทีนมโคเนี่ยก็บ่ได้อยู่ในรูปแบบของนม แล้วเฮาดื่มอย่างเดียว เขายังอยู่ในรูปแบบของชีส เหมือนกับเภสัชเฌอเอมไปกิ๋นวันเนี้ยค่ะ เลยตดมันหน้อยนะคะทุกคน อยู่ในรูปแบบของโยเกิร์ต อยู่ในรูปแบบของนมเปรี้ยว อยู่ในรูปแบบของกาแฟ อย่างเช่นลาเต้ ซึ่งมีส่วนประกอบของนมโคอยู่หั้นนะเจ้าทุกคน เมื่อเฮาไปกินอาหารหมู่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อมานะคะ อันนี้เล่าอาการของเภสัชเฌอเอมหื้อฟังนะ สิ่งต่อมาก็ฮู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมต๊องมันป่องวะ เฮาก็บ่ได้กิ๋นนักนี่นะ นี่นะ ต๊องป่อง เฮ้ย แหมน้อยนึ่ง เอามาแล้ว ตดมาแล้วอี้เนาะ บางทีถ้ากรณีตี้ว่าไปกิ๋นชีสนักๆ หรือว่ากิ๋นนมโคเยอะๆ นะคะ อย่างเช่นวันเนี้ยค่ะ กลับถึงบ้านคือวิ่งเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะคะทุกคน มันจะฮู้สึกว่าเป๋นถ่ายเป๋นน้ำเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีอาการปวดต๊องพ่องเล็กๆ น้อยๆ นะคะทุกคน อ่ะ อาการนะ เผื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ เป๋นเหมือนกั๋นนะคะทุกคน มันจะมีอยู่สี่อาการหื้อสังเกตนะ บางคนก็บ่ได้เป๋นแบบทั้งสี่อาการนี้นะ อย่างเช่นเภสัชเฌอเอมอะ ก็บ่ได้เป๋นทั้งสี่อาการนี้นะ อ่ะ อันตี้นึ่งนะคะ ฮู้สึกว่ามันแน่นต๊อง มันฮู้สึกว่ามีแก๊สนัก อันนี้เภสัชเฌอเอมเป๋นค่ะทุกคน อันตี้สองนะคะทุกคน มีอาการตี้ว่าปวดท้องค่ะทุกคน โดยเฉพาะบริเวณท้องน้อยนะคะทุกคน มันจะฮู้สึกว่าเจ็บต๊อง นี่คือบางทีก็เป๋น บางทีก็บ่เป๋นค่ะทุกคน แต่เตื้อนี้บ่ได้เป๋นค่ะ อันตี้สาม ฮู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนค่ะทุกคน อันนี้เภสัชเฌอเอมบ่เคยเป๋นค่ะทุกคน บ่เคยเป๋น อันตี้สี่นะคะ นั่นก็คือมีก๋านถ่ายเป๋นน้ำนะคะ แล้วก็มีอาก๋านจิ้วต๊อง ปวดต๊อง อันนี้เภสัชเฌอเอมเป๋นค่ะทุกคน เนี่ย อาก๋านจาอี้มันจะหายได้อย่างใด ความจริงเนี่ย มันก็จะหายได้ถ้ากรณีตี้ว่าเฮาขับเอานมโค หรือว่าผลิตภัณฑ์ของนมโคเนี่ยออกไปหื้อหมดนะคะ นั่นก็คือเฮาก็ต้องขับถ่ายไง ฉะนั้นถ้ากรณีตี้ว่าใผตี้ว่าบ่ค่อยขับถ่ายอะ ถามว่ามันต้องมีอาก๋านไปแหมเมินก่อ อันนี้ก็บอกเลยว่ามันก็ต้องมีไปแหมเมินอะ จะเมินกี่วันก็แล้วอยู่ มันขึ้นอยู่กับก๋านขับถ่ายของคุณนะคะทุกคน เภสัชเฌอเอมนั่นเป๋นคนตี้ว่าขับถ่ายทุกวันอยู่แล้วนะ เมื่อเจ๊ามาตี 4 ข้าเจ้ากะเข้าห้องน้ำเพื่อขับถ่ายแล้วนะคะทุกคน แล้ววันเนี้ยไปกิ๋นพิซซ่าขอบชีสมาเนาะเจ้าเนาะ มันก็เลยตดมันกว่าปกติหน่อยนะคะทุกคน เภสัชเฌอเอมนั่นกิ๋นตั๋วเคนเซ่ดีท็อกซ์พรีไบโอติกนะคะ ทุกวันอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นกะบ่ใจ้ว่ามีปัญหาถ่ายยากนะ กะกิ๋นเพื่อไปขับเอาสารพิษอะหยังต่างๆ ในร่างกายของเฮาออกเนาะ โดยเฉพาะวันนี้คือคิดว่าพรุ่งนี้นี่คือแบบน่าจะโล่งท้องมากกว่าเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าพิซซ่าเนี่ยมันเป๋นอาหารแปรรูปเนาะ ถามว่าเภสัชเฌอเอมบอกคนอื่นเขาว่าบ่ควรจะกิ๋นอาหารแปรรูป มันก็ถูกต้องค่ะ บอก แล้วถามว่าเฮากิ๋นได้ก่อ ก็กิ๋นได้ค่ะทุกคน เพราะว่าหยังล่ะคะทุกคน บางทีเนี่ยค่ะ เฮาก็กิ๋นเพื่อความสุขของเฮานะคะ เฮาบ่ได้กิ๋นบ่อย เฮาบ่ได้กิ๋นทุกวันสักหน่อย มันก็เจ้า เนี่ย เฮาก็กิ๋นเพื่อความสุขของเฮา เภสัชเฌอเอมก็ โอ้ จะว่าไปแล้วก็บ่ได้กิ๋นพิซซ่ามาหลายเดือนแล้วนะ ก็อยากกิ๋นก็ไปกิ๋นแค่นั้นเองค่ะทุกคน แล้วก็โซเดียมค่อนข้างจะเยอะหน่อยจากไอ้หมู่อาหารแปรรูปเนาะ เภสัชเฌอเอมก็มีตั๋วเนี้ยเป๋นเคนเซ่ ดีท็อกซ์พรีไบโอติกเนี่ยเข้ามาจ้วยในก๋านขับล้างสารพิษออกได้ห้าอย่างเลยนะคะทุกคน ฉะนั้นก็เลยสบายใจ๋นะคะ ใครตี้ว่ามีปัญหาแบบว่าก๋านย่อยเอนไซม์แลคโตสนะคะทุกคน แนะนำเลยค่ะว่าคุณควรจะต้องหลีกเลี่ยงไปเลย เอาหลีกเลี่ยงไปเลยตี้เอาอาหารตี้ว่ามันบ่มีไอ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ยเป๋นส่วนประกอบเลยนะคะ แล้วทุกๆ แมลงเนี่ยก่อนเข้านอนน่ะ ก็อาจจะเติมด้วยก๋านตี้ว่าขับล้างสารพิษทุกๆ วันเหมือนกับเภสัชเฌอเอมอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อย่างน้อยคือเฮาบ่ฮู้เนาะว่าอาหารตี้เฮากิ๋นอยู่เนี่ย มันจะมีก๋านปนเปื้อนของโลหะหนักก่อ ขนาดผักอย่างเดียวนะคะทุกคน ก็ยังมีก๋านปนเปื้อนของโลหะหนักได้เลย มันก็อากาศ PM 2.5 ก็มีโลหะหนักเป๋นส่วนประกอบ ฉะนั้นเฮาก็ขับเอาสารพิษออกจากร่างกายของเฮาวันละเตื้อ มันก็สบายอกสบายใจ๋มากกว่าเดิมเนาะเจ้าเนาะ เจ้า ใครสนใจ๋เกี่ยวกับก๋านดูแลสุขภาพจะใดแบบองค์รวมนะคะ ว่าตั๋วเองมีปัญหาอะหยัง อย่างเช่น มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกกระเดี่ยวกา ป้อแม่ของคุณเนี่ยปวดกระดูกกระเดี่ยว ลูกก็พยายามบอกว่า อี่แม่ไปหาหมอโรงพยาบาลบ่ ไปหาหมอโรงพยาบาลบ่นะ เอาจี้เนาะ ถ้ากรณีตี้ว่าเกี่ยวกับข้อเสื่อมข้ออักเสบเนี่ย มันก็เป๋นไปต๋ามวัยค่ะทุกคน ก๋านตี้ว่ากิ๋นยาแก้ปวดเนี่ย ซึ่งคุณก็จะได้ฮับจากโรงพยาบาลมา ถามว่าตรงจุดเนี่ยเข้าไปจ้วยเกี่ยวกับเนี่ยหื้อข้อเสื่อมดีขึ้นก่อเนาะ คงจะจ้วยลดอาก๋านปวด แต่ว่ามันบ่ใจ้ไปจ้วยในก๋านซัพพอร์ตตรงข้ออะนะ มันก็เลยยังหื้อว่ายังมีอาก๋านปวดอยู่ แล้วก๋านกิ๋นยาแก้ปวดไปเมินๆ เนี่ย แน่นอนค่ะ สิ่งนั้นก็จะมีผลกระทบเกี่ยวกับแผลในกระเพาะของคุณเนาะ จะใดกะ หากคุณพ่อคุณแม่ของคุณมีปัญหาเกี่ยวกับปวดกระดูกกระเดี่ยวกะ หรือว่าตั๋วของคุณเองนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเวลาไปกิ๋นอาหารแล้วมันฮู้สึกว่าอืดต๊องแน่นต๊องนะ กะเข้ามาปรึกษากั๋นได้นะคะทุกคน เภสัชเฌอเอมกะเนี่ยกะอยู่ดูแลคุณแบบองค์รวมไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน สนใจ๋จะใด มีปัญหาอะหยัง สุขภาพเรื่องอะหยังจะใดกะทักมาอู้กั๋นได้เลยเจ้าเนาะ วันนี้ไปกิ๋นดีท็อกซ์หมดก่อน แล้วกะต๋ามด้วยน้ำแหมสองแก้วเจ้า บ๊ายบาย